Toyota Veloz 1.5 Premium CVT ปี 2022.23 นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับซีวิสาออโต้คาร์สาขาบางบัวทองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ซีจะมาแนะนำในส่วนของรุ่น Toyota Veloz ปี 2022 นะทุกคน คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 เป็น Premium CVT นะคะ ราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 875,000 บาท เดี๋ยวไปดูออปชันที่มันเพิ่มขึ้นมา ตามซีไปเลยค่ะ เรามาเริ่มจากในส่วนของไฟนะคะ ตัวนี้เป็นไฟ multi reflector นะคะ เป็นแบบ LED นะทุกคน ล้อคันนี้เป็นล้อ two-tone ปัดเงาแบบ two-tone นะคะ ขอบ 17 นะคะ แล้วก็ยางปีใหม่มาก ๆ เลย ยางปี 2022 รถคันนี้luxury สุด ๆ ในความเป็น 7 ที่นั่งมาดูด้านหลังของตัวรถกัน พิเศษเลยจะเห็นว่าไฟท้ายของน้อง ตัดยาวดูดีไซน์ที่สวยหรูและทันสมัยมาก ๆ นะคะ และที่สำคัญนะ คันนี้มีสปอยเลอร์ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็มีครีบฉลามให้ด้วยด้านบน นี่คือความพรีเมียมที่เพิ่มขึ้นมาจากตัวสมาร์ทนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวซีจะพาไปดูฟังก์ชันด้านในของตัวรถตามซีไปเลยค่ะ ตอนนี้ซีก็พาเพื่อนๆนะคะ เข้ามาอยู่ในส่วนของด้านในของ Toyota Veloz เครื่องยนต์ 1.5 ตัวพรีเมียมตัวนี้แล้วนะคะ ด้านในเข้ามาเอาว่าความรู้สึกที่นั่งรู้สึกสะดวกสบายมากๆเลย ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะทุกคน มาพร้อมกับหน้าจอ touchscreen ขนาด 9 นิ้ว และที่สำคัญนะคะ ช่องแอร์ของเขาเนี่ยตกแต่งด้วยโครเมียมสวยงามมากๆเลย และพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตรงนี้ค่ะมีเป็น wireless charger นะทุกคน สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้แบบสะดวกสบายมากๆ แอร์น้องเย็นมากๆสิบอกเลยนะ อันนี้คือแบบเข้ามาเปิดแป๊บเดียวนี่แบบลมแบบตึงๆ แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เป็นแถวที่2นะทุกคน ต้องบอกว่าแถวที่2อ่ะ ความสะดวกสบายอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามีแอร์ตรงนี้แถวที่ 2 ให้ และสามารถปรับเร่ง speed ในส่วนของพัดลมแอร์จากด้านบนตรงนี้ได้เลย นั่งสบายๆ และจริงๆ แล้วเบาะตัวนี้สามารถพับได้อีก ในกรณีที่เราบอกว่าจุของเยอะๆ หรือออกไปปิกนิกต้องการบรรจุของเยอะๆ กลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นรถคันนี้ตอบโจทย์มากๆ เป็น SUV 7 ที่นั่งที่เหมาะมากๆ และราคาประหยัดสุดๆ เดี๋ยวตามซีไปดูเลยค่ะว่าวิสารออโต้คาร์เราขายอยู่ที่เท่าไหร่ ตามซีไปเลยค่ะ วันนี้วิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองเรามี Toyota Veloz ตัวนี้เครื่องยนต์ 1.5 อย่างที่บอกราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 875,000 บาท แต่วันนี้พิเศษสุดๆ ที่วิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทอง เราขายอยู่ที่ 669,000 บาท และที่สำคัญผ่อนเบาๆแค่ประมาณหมื่นต้นๆ เพราะฉะนั้นใครที่กำลังสนใจมองหารถ SUV ขนาดครอบครัว ราคาผ่อนเบาๆนะคะ สามารถติดต่อมาที่ www ของวิสารออโต้คาร์ .com นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 0811331221 หรือถ้าอยากให้ซีได้ดูแลนะคะ โทรหาซีได้ที่เบอร์ 0946462370 นะคะซีฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราชาววิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองด้วย วันนี้ซีต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ